สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาชมบอนสวยๆนะครับ นางไหม ตัวนี้นางไหมสวยมากครับ อันนี้ชายชน ต้นนี้พันธุ์อะไรนะครับบลูก งามไหมต้นนี้ นี่เสือพานนะครับสวยๆนะครับ ต้นนี้ชายชนนะครับผม 5,500 ครับโอ้สวยครับ 2,600 4,000 ชายชนสวยๆนะครับ ตัวนี้ 2,800 ตัวนี้ 1,500 เสียพัน เสียพัน 1,500 ครับ อย่างสวย อันนี้อะไรเนี่ยตะโกะ
ไหนวะ
เนี่ยมาใหม่นี่สวยๆนี่ เนี่ย
อะไรวะ เพราะว่าจอมทัพ
นะ
แต่ว่านี่มันไม่น่าจะใช่
แต่มันก็สวยนะ
บอลยักษ์ จอมทัพอยู่นู่น
อันนี้นะ นี่ยังจอมทัพอันนี้อะไรนะ
อันนี้ไก่แก้วตัวไอ้ไก่ตัวงาม
ไก่แก้ว ไก่ตัวงาม โอ้นางไหมนางไหมแตกเนาะนางไหมเท่าไหร่นี่
นางไหม ไหมนี้ไม่ได้ขายขายนู่น
ไหน
นี่นางไหม
อันนี้ก็นางไหมครับ ต้นนี้กี่บาทนะ
ทำป้ายทำป้าย 1,100อันนี้
อันนี้ 1,100 อันนี้ 1,200
ตัวไหน1,200อ่ะ
ใช่ปะ ใช่สวยๆ
นี่1,200 อยู่นี่
โอ้วายอยู่ โอ้เพาะขึ้นมาใหม่เยอะเลย
นู่นก็ 1,200เนี่ย
นะ
อันนี้2,000
ฮะ
กุสุมาเลย 2,000 หน่อเพียบ
กุสุมา 2,000 อู้
ต้นเล็กต้นน้อยเต็ม
ใครอะ อันนี้ใครได้เอาไปนี่คุ้มนะครับกุสุมา
ดูใกล้ดูใกล้
2,000
ต้นเล็กต้นน้อยแถมแทงหน่อเนี่ยใหญ่มาใหม่อีกหน่อ
พวกนี้เพิ่งเพาะ อันนี้
เนี่ยนี่มาใหม่
อะไรนะ
อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะเจ้าสาวด่างๆนี่เรียกอะไรวะ มาอะไรวะ
อีเหนาก็มีเยอะแยะอีเหนาเยอะ
อีเหนา เจ้าสาวด่างๆนี่เรียกอะไรนกกระทา
นกกระทา พวกนี้ต้นเท่าไหร่นี่นกกระทา
ต้นละ120 บาท ต้นใหญ่ก็200
พวกนี้120นะครับ
ไม้กอก็200ไอ้ที่มันหลายๆต้นก็300เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่300
เนี่ย
วัวบอลกระดาษตอนนี้10,000ครับ
หมื่น
เป็นไหน
นี่นะ10,000
อ๋อ
ตั้งแม่ได้
สวยอ่ะตอนเนี้ย
สวยทำไมไม่เอาลง
มาที่แรกก็นิด ก็ยังรอให้มันนี่ก่อน
ดังไม่ตั้งแม่เลย
รอ
แต่ว่าต้นนี้ก็สวยเลยเสียวต้นไหนตั้งแม่
เอาต้นนี้ก็ตอนนี้ไม่ค่อยโตช้า
มันโตช้า
ซื้อมาก็อย่างแพงแต่โตช้า
แต่ต้นนี้โตเดียวโตเร็วแล้วก็
ตอนนี้โตไว เดี๋ยวใบ
เนี่ยใบที่อ่อนออกมานี่ด่างเลย
นี่ใบใหม่กำลังด่าง
ใบใหม่เขาด่างเลย
ด่างสวยเลยนะ
ต้นนี้สวย
อันนี้กี่บาทนี่
500
500
กระท่อม
กระท่อมทำใจ
ต้นใหญ่ต้นโตแล้ว
ต้นนี้ขายเท่าไหร่ต้นนี้ขาย
10,000
ต้นนี้ขาย10,000นะครับ
ต้นนี้สวย
ต้นนั้น ขายเท่าไหร่
ต้นนั้นก็10,000
ต้นละ10,000นะครับ
แต่ต้นนี้สวยกว่า
แต่มันเล็ก
ต้นนี้สวยกว่า
เล็กเล็กจะสวยกว่า
ต้นเล็กต้นสวยกว่า
แต่ต้นนี้ถ้าออกมา เนี่ยหลอดนี้ด่างเลยหลอดนี้จะด่างสวย
ในกระด่างแล้วนะเริ่มด่างใหญ่แล้วนะ ตอนนั้นว่าจะเอาไปตั้งแม่
แต่ว่าต้นนี้ดันสวยกว่าเพื่อนเลยเวลาออกมาใหญ่
ใหญ่ อืม ใบใหญ่
ว่าจะไปตั้งแม่แล้ว
ตั้งแม่มันขายนอก นี่ครับ
เตรียมดินไว้แล้ว
ถ้าไม่เอาก็ตั้งแม่นะครับถ้าเอาก็10,000
10,000
ต้นนี้ก็10,000นะครับ
ต้นนี้สวย
แต่ต้นนี้สวยมาก
ต้นนี้ด่างต้นลายด่าง นี่ต้นนี้ก็สวยแต่ต้นนี้มันเล็กโตช้าต้นเนี้ย
ต้นนี้ที่เราเอามาเลย
ที่เรามาโตช้าไหม เนี่ยเอามาพร้อมกันดูดิ
อันนี้ก็
เอ็งเพิ่งจะได้2 ใบนู่นไป3 ใบแล้ว
อันนี้10,000นะ
อันนี้แต่มันขาวไงขาวจัด
ขาวจันทร์เองครับ
จัดเลยโตช้า
โตช้ามันไม่เหมือนไอ้เนี่ย
เลยโต ไอ้อย่างเงี้ยโตไว
ไอ้นี่มันเขียวด่าง
เขียวๆด่างๆเนี่ยไว มันเข้ม ดูใบมันออกมาใหม่เลยมันเลย
ต้นนี้เท่าไหร่นี่
450
450นะครับอย่างสวยเลย
ข้างหลังดีกว่ามั้งน่ะ
อันนี้พันอะไรนะ
ไหน
ท่อม
กระท่อม
เนี่ยอะไรนะ
ห้องเฮาตัวนี้1,200ตัวนี้1,200นะครับสวยมาก ไป กระท่อม ไหนชายชนที่ไปเอาอยู่นั่นมา ที่ไปเอาวันนั้นนะ
อ๋อต้นเล็กเหรอ เล็กอยู่
นี่ไง
อันนี้มันเหมือนชายชนนะ
หายไปยัง ไม่ใช่อะ
แต่มันเป็นอะไรนะไอ้
วิจุดานางวิจุดา
นางวิชุดา
นี่ข้างหลังนี่ชายชน
อันนี้นางวิจุดาหนึ่งต้นนี้สวย
อันนี้โอ้รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าก็สวยเลย
กุสุมาต้นละ500
พวกนี้นะ
เนี่ยชายชนแมวเนี่ยที่ไปเอาบ้านนั้นมา
รวยล้นฟ้าต้น
ออกยังที่ซื้อมาเม็ดงอกอ่ะ
400 ยังออกแล้วแต่ ยังไม่ได้แตกใบมีแดงอยู่
มีแดงไหม มีแดงไหม
แดง
มีแดงก็ดี
ออกต้นเดียวดิ <laughs> มาดูตู้อบ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ อันนี้นะต้น ยังไม่ได้ป้ายแดง
ตู้อีกใช่ไหมเนี่ย
มีตู้
มันต้องอบก่อนดิ
เอาไว้มันไม่นี่
ยิ่งอบยิ่งสวย
เดี๋ยวมันแรงแดก หนีแมลง
เนี่ยฮะ
ให้โตสักพักโตเท่านี้
นี่อันนี้หนุมาน
โอ้ชายชนต้นนี้ใบแรกป้ายแดงอย่างสวยเลย อันนี้หนุมาน
มันไม่ใช่
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรวะหงสุวรรณ
หงสุวรรณ
ยัง
ลายสวย
อันนั้นก็หงสุวรรณ
สุวรรณแยกไว้แยกหน่อไปแยกกอไปมีหลายต้นมีสี่ต้นแยกไว้
สวยป่ะ ชายชนต้นนี้ยังไม่เปิดนะ
ยัง อันนู้นมะขวาน เนี่ยเปิดเนี่ย อันนี้เปิดหนุมานหนุมานอม
อันนี้ต้นเท่าไหร่นั่น อมพับ
หนุมานเข้าเฝ้าเปิด
ข้าวเฝ้า อันนี้เราเพาะเองใช่ไหม
หนุมานเข้าเฝ้า เอามาจากป้าเหมือนกันซื้อมา
อ๋อ
เข้าเฝ้าต้นละพัน
อันนี้นะ
อันนี้ ก็1,000ถ้าออกสี1,500
รอป้าย
รอป้ายรออายุ
โตแล้วเอามาจากป้าติดดินเลยอ่ะ
ติดดินเนี่ยติดดินนิด
มาจากป้าติ๊บ
ไป
เดียว
พอไปดูโอ้โหมันจะรอดไหมวะเนี่ยป้า
โอ้
นี่มาจากป้าเนี่ย
อะไร
มาติดนึงเนี่ยมาตั้งนานแล้ว
เอาเท่านั้นนะ <laughs>
ตัวไหนโตมาโตนะ
คุณปันนึก บอลสวยๆนะครับตรงนิคมพัฒนานะครับ
ป้ามันเล็กมากเลยอะกว่าจะโต
นานไหมครับจะโต
เดือนนึงเนี่ยมาได้เดือนยังวันละใกล้เดือนแล้ว3 อาทิตย์แล้วเนี่ยเดือน
3 อาทิตย์
ขึ้นแค่นี้เอง
เนี่ยเดือนนึงก็เต็มที่กันนะ
นี่ครับมีหลายพันหลายชนิดนะครับ
ไอเดียตรงนี้โตสุด ตอนนั้นป้ามากันขนาดนี้ใช่ไหม
รวยล้นฟ้าสวยๆนะครับ
อย่างเนี้ยนะในขนาดเนี้ยเนี่ย
ไม้
ใหญ่ขนาดเนี้ย
โอเคครับคลิปนี้ครับพาชมบอลนะครับ
เหมา
ที่เอามาตั้งเดือน